ทักษิณแซ่อวยจะอยู่ในคุกครบหนึ่งปีเต็มใช่ไหมเดี๋ยวเขาตอนนี้เขาเป็นหัวหน้าคุกแล้วตอนนี้เขาเป็นหัวหน้าเป็นผู้ใหญ่บ้านในเรือนจำ ก็ด้วยความที่มีเป็นเป็นถึง ex prime minister เป็นถึงอดีตนายกแม้เธอเขาถึงเป็นถึงเป็นถึงอดีตนายกรัฐมนตรีก็ต้องเขาก็จะเป็นมีเอ่อเขาก็จะ ที่เรือนจำก็จะให้งานไปเป็นวิทยากรในเรือนจำนู่นนี่นั่นต่างๆทำคุณงามความชอบพอทำคุณงามความชอบในคุกเสร็จเขาก็จะได้ออกเร็วขึ้นเป็นนักโทษชั้นดีชั้นเยี่ยมอะไรประมาณอย่างเงี้ย something like that ประมาณนั้นแหละเธอเชื่อฉันเถอะมันก็จะเป็นประมาณอย่างนั้นแหละ เออ เขาต้องไปทำคุณงามความชอบอาจจะก็เร็วกว่าหนึ่งปีแหละเออเออ ก็เร็วกว่าหนึ่งปีถ้าคดีอื่นไม่มาเพิ่มอะนะคดีอื่นก็จ่ออยู่ คือเราไม่ได้คิดจะซ้ำเติมใครนะแต่ว่าเราไม่อยากให้พวกแบบลูกกะโลอะไรทั้งหลายเนี่ยมานั่งแห่มานั่งยอมานั่งยวยพวกมึงเนี่ยไหว้คนผิดมานานแล้วไงทีนี้ประเทศชาติมันเสียหายมากกว่าคุกที่เขาจำอีกอันนี้ฉันก็จะพูดความจริงอะนะ เออ จะไปสร้างฐานเสียงในคุกไหมคะโอ้ยมีไม่เยอะหรอก เออ สร้างได้แต่ยีมีไม่เยอะหรอกคนที่ติดอยู่ในคุกคลองเปรมอะนะมีไม่เยอะหรอก
โลตัสดอกไม่ได้
เออ
โลตัสแล้วเขาบอกว่าไม่มี อ้าวแล้ววันนั้นคุณไปบอกว่าดอกโลตัส
นายกจะอยู่ถึงสี่เดือนไหมครับถ้าจะเปิดด่าน ตอนนี้ก็โดนด่าเละเลยแต่ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีเนี่ย เขายังไม่ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาจึงไปสั่งนู่นสั่งนี่เกินอำนาจที่ตอนนี้ยังสั่งการไม่ได้นะจ๊ะ เหมือนกับว่านายกรัฐมนตรีตอนนี้ยังไม่มีอำนาจไปสั่งการใครตอนนี้ ตอนนี้ยังเป็นรัฐมนตรีรักษาการปฏิบัติหน้าที่ไปก่อนและ จี บี ซี ที่ประชุมเมื่อวานนี้พลเอกบิ๊กนัทเนี่ย แกเป็นรัฐมนตรีช่วยแล้วก็รักษาการอยู่ไงแกก็เลยไปปฏิบัติหน้าที่ ตามนั้นแหละตอนนี้ทุกคนก็ด่าบิ๊กนัทณัฐพลนาคพนิษฐ์นะด่าชิบหายตายห่าหมดเลยแล้วถ้าเกิดณัฐพลนาคพนิษฐ์จะต้องมาเป็นว่าการกระทรวงกลาโหมดิฉันคิดว่านะเออเรื่องใหญ่เลยล่ะเพราะว่าตอนนี้ประชาชนครึ่งประเทศด่าชิบหายเลยบ้านน้องจานี่ด่าทั้งหมู่บ้านอ่ะ แปดจังหวัดเจ็ดจังหวัดตะเข็บชายแดนด่าพลเอกณัฐพลหมดเลยอ่ะแต่ขณะเดียวกันอาจจะลามมาด่านายกอนุทินด้วยหรือไม่วันนี้ตอนนี้ก็เต็มคลาบไปหมดแล้วอ่ะ ดรมัลลิกายืนยันไปแล้วข้อที่หนึ่งเนี่ยรัฐบาลจะต้องรักษาอธิปไตยก่อนอันที่สองแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจมีสองเรื่องที่ต้องทำในสี่เดือน แต่ขณะเดียวกันเนี่ยการรักษาอธิปไตยนั้นเนี่ยมึงจะเปิดด่านปิดด่านเปิดแง้มแง้มเปิดแง้มแง้มเปิดขนทองเปิดขนขนรถเปิดขนส่งสินค้าอะไรต่างๆของประเทศอะไรก็ไม่ได้หรอกเพราะอะไรมันผิดยุทธศาสตร์ มันผิดยุทธศาสตร์ไง มันผิดยุทธศาสตร์ อ่าหมวกแก๊ปนะคะหมวกแก๊ปทหารเหลือสี่ใบ หมวกแก๊ปทหารนะคะหมวกแก๊ปทหารใครอยากได้เหลือสี่ใบจ้ะ เหลือสี่ใบจ้า พอดีหัวพอดีมัน มันใส่ลำบากเพราะว่าหัวมันสูง หมวกแก๊ปทหารเหลือสี่ใบอ่ะจัดไปค่ะอยู่ในตะกร้านะจ๊ะ อันนี้เป็นทหารไทยใจกล้าหาญค่ะใครอยากได้เหลือสี่ใบสุดท้ายเชิญค่ะ เชิญเลยค่ะสี่ใบเลยค่ะจัดไป การที่นำรูปนักโทษออกสื่อเหมือนมีอะไรแอบแฝง มีอะไรแอบแฝงล่ะ ไม่น่าจะมีอะไรแอบแฝงนะ ก็เขาก็น่าเรือนจำเนี่ยเขามีระเบียบ เขาก็น่าจะเปิดกระจกเพื่อโชว์ให้รู้ไงว่า รถที่ออกมาเนี่ยคือเอาเขาออกมาจริงๆเพื่อย้ายไปตามระเบียบไปอยู่ในเรือนจำคลองเปรมไม่ฉะนั้นคนก็จะนินทาอีกว่า เขาอยู่ในเรือนจำแลกรับอย่างมีความสุขตามห้อง วี ไอ พี ที่มีการกำหนดไว้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรือนจำลาดยาวเนี่ยมันจะเป็นเรือนจำแลกรับ เรือนจำคลองเปรมคือนักโทษเด็ดขาดเด็ดขาดแปลว่าติดคุกติดคุกถาวรติดคุกยาวนานติดคุกอะไรประมาณนี้เด็ดขาดเด็ดขาดคือใครบ้างเด็ดขาดคือ มันเป็นตามระเบียบเรือนจำไง และขณะเดียวกันไปที่เรือนจำเด็ดขาดคลองเปรมเนี่ยมันอยู่ถัดไปอีกล็อกนึงอ่ะ ก็จะมีพรรคพวกเพื่อนฝูงที่เป็นอดีตรัฐมนตรีที่ติดคุกอยู่รับน้องอยู่เพียบเลยไง นักโทษเด็ดขาดคลองเปรมมีใครบ้างอ่ะก็มีไอ้พวกที่คุณทักษิณเคยใช้เขาไปเปลี่ยนแปลงสัญญาสัมปทานไงจำได้ปะ ก็ผู้บริหารองค์การโทรศัพท์อยู่สองสามคนเลยนั่งอยู่ตรงนั้นนะรออยู่ตรงนั้นแหละ รอกราบรอไหว้อยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็มีวัฒนาเมืองสุขอ่ะติดคุกหกสิบปี หลังจากที่จะต้องจำคุกเก้าสิบปีอ่ะตอนนี้ลดเหลือประมาณห้าสิบหกสิบปีอ่ะ แปลว่าอะไรแปลว่าต่อให้ทำงานคุณงามความชอบไปตลอดชีวิตกลับออกมาก็คือไม่น่าจะไหวอ่ะงอมเลยล่ะก็ตอนนี้ก็นั่งรอรับกันตอนนี้ก็กินข้าวเย็นด้วยกันอยู่ตรงนั้นอ่ะ ตอนนี้กินข้าวแดงกันอยู่ตรงนั้น บางขวางบางขวางเป็นนักโทษเป็นนักโทษ อุกชะกัน บางขวางเป็นนักโทษชั้นประหารน่ะอุกชะกันประเภทฆ่าใครตุยแล้วก็ ศาลสั่งพิพากษาเด็ดขาดแล้วจำคุกตลอดชีวิตจำคุกโทษหาหนักข้อหากบฏอะไรเงี้ยไปอยู่บางขวางหมดเออก็อยู่ถัดไปไงมันจะมีอย่างนี้นะ เรือนจำจะอยู่ถนนเส้นเดียวกันเนี่ยนะ บางขวางจะอยู่ติดบางขวางจะอยู่ตรงนู่นน่ะนนทบุรี คุกบางขวางอยู่นนทบุรีแน่นหนาที่สุดแบบสูงมากอ่ะสูงเหมือนแบบ เหมือนกำแพงเมืองจีนอ่ะกำแพงคุกสูงเหมือนกำแพงเมืองจีนอ่ะนั่นคือบางขวางแน่นหนาที่สุด ใครจะปล้นนักโทษออกไปนี่ยากที่สุดแล้วตุยอย่างเดียวส่วนคุกคลองเปรมอยู่ตรงกลางถนนงามวงวานอยู่ตรงกลางส่วนคุก ลาดยาวเป็นแลกลับอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามกับการไฟฟ้า ภูมิภาคอ่ะอยู่ถนนงามวงวานอ่ะก่อนจะถึง แยกพงเพชรก่อนจะถึง เดอะมอลล์งามวงวานอันนั้นอ่ะเขาเรียกว่าคุกลาดยาว เออ ลาดยาวเสร็จก็จะเป็นคลองเปรมคลองเปรมเสร็จก็จะเป็นบางขวาง เออ ทำไมเธอสนใจเป็นพิเศษสนใจอยากจะไป holiday ในนั้นเหรอ ทำไมถึงสนใจเรื่องคุกเป็นพิเศษล่ะ แม้จะมาเปิดด่านทำเอาขวัญหนีดีฟอร์หมดเขาอ้างว่าเปิดเพื่อให้ประเทศญี่ปุ่นเขาขอมาสถานทูตญี่ปุ่นขอมาว่าเปิดให้ฉันหน่อยเถอะพวกเธอทะเลาะก็ทะเลาะกันไปแต่ว่าเอ่ออุปกรณ์ไอ้เรื่องเกี่ยวกับไอ้รถฉันอะอุปกรณ์ที่จะต้องจะต้องอุปกรณ์ที่อะไรอะอะไรรถยนต์น่ะ ที่เอาให้แรงงานเขมรทำอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมตรงเขมรน่ะมันยังไม่ได้ส่งเข้ามาขอเปิดเพื่อส่งอะไรเข้ามาในนิคมอุตสาหกรรมที่ประเทศไทยหน่อยเถอะเพื่อจะได้ ส่งชิ้นส่วนต่างๆมาประกอบรถแล้วก็จะได้เอาไปประมาณอย่างเงี้ยเขาเขาเขาทำเพื่อญี่ปุ่น เขาอ้างว่าเขาทำเพื่อญี่ปุ่น ซึ่งจริงๆกูก็ไม่เข้าใจว่าญี่ปุ่นทำไมมากดดันที่ประเทศไทยมึงก็ไปกดดันเขมรสิกูก็งงอยู่เนี่ย โอ้ยเขาจะไปให้ดูได้ไงมันเป็นเสรีภาพของเรือนจำ หมายถึงว่าเป็นมันเป็นสิทธิของคือไอ้เรื่องกล้อนผมไม่กล้อนผมเนี่ย นะเขาจะต้องเอาไปกล้อนในเรือนจำที่คลองเปรมตอนนี้ก็น่าจะกล้อนแล้วมั้งถ้าไม่กล้อนเนี่ยคงจะมีเสียงนินทาอื้ออึงล่ะเขาน่าจะกล้อนแล้วแหละแต่เขาเอามาเอาภาพอย่างนั้นอะออกมาให้คุณดูไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ เออมันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์เออ ยกเว้นว่าเขาจะต้องออกมาติด ออกมาขึ้นศาล นะใส่โซ่ตรวนออกมาขึ้นศาลคุณถึงจะได้เห็นภาพแต่อันนี้ไม่ต้องออกแล้วไงเพราะว่าศาลพิพากษาถึงหนึ่งปีคือคุกเด็ดขาดแล้วไม่ได้ออกมาขึ้นศาลแล้วเอออยากจะดูเดือนดูตะวันก็ต้องดูในนั้นที่คลองเปรมประมาณเนี้ยอ่า น่าจะมีคนรวบรวมคนที่ติดคุกแทนคุณทักษิณแซ่อวยมาเขียนหนังสือเล่าให้ลูกหลานฟังอ่านไว้เป็นอุทาหรณ์ตอนนี้เนี่ยไม่ต้องรวมไม่ต้องรวมเป็นหนังสือก็เต็ม digital footprint ไปหมดเลยอะเต็ม digital footprint ไปหมดเลยเต็มไปหมดเลยอะ เขาเคยรวมไว้แล้วทั้งหมดสิบแปดคดีเป็นหนังสือของคตสที่เป็นคดีของทักษิณแซ่อวยหนังสือของคตสนั้นสมควรที่จะเอามาพิมพ์ใหม่ดิฉันก็ไม่รู้ว่าตอนนี้คตสมันแยกย้ายหายกันหายตัวจากไปแล้วนะ หนังสือคตสเนี่ยมันอยู่ที่อาจารย์แก้วสรรไงเดี๋ยววันหลังจะไปขอต้นฉบับจากอาจารย์อาจารย์แก้วสรรอาจารย์แก้วสรรอาจารย์ศักดิ์กอแสงเรืองพวกนี้มีหมดเลยสมัยนั้นพวกนั้นเขาเป็นคตสไงเป็นมือปราบคตสกัน เออหนังสือฉบับนั้นฉันเคยมีนะแต่ว่ามันนานแล้วฉันก็ไม่รู้เก็บไว้ไหนแล้วอ่ะแต่ตอนนี้มันก็เต็ม digital footprint ไปหมดเลยนะ สวัสดีทุกคน Hello Doctor Malika Have a nice day. Yes. Have a nice day. Yes. I am fine all day all night. Yes. สวัสดีค่ะดรมัลลิกา Good afternoon ค่ะ Yes good afternoon. กูจะเข้าสู่ evening แล้วเนี่ย จะต้องเปิดด่านทำไมจะทำกำแพงไม่ใช่เหรอเรื่องของญี่ปุ่นไม่ใช่เรื่องของไทย ให้ขึ้นเครื่องบินไปสิมายุ่งอะไรกับด่านญี่ปุ่นมา ตุยแทนทหารไทยหรือไงแทนทหารไทยหรือไง มาตุยแทนทหารไทยก็เปล่าอีกเอาดีๆเธอพูดก็มีเหตุผลวนิชาเธอพูดก็มีเหตุผล แต่ทีนี้ญี่ปุ่นมันก็บอกว่าอาริกาโตเซมากูเต ก็กูเนี่ยต้องการที่จะใช้แรงงานถูกๆกูก็เลยเอาไปให้เขมรมันประกอบเสร็จแล้วมาประกอบเสร็จก็จะต้องเอามาประกอบรถกูที่ฮับนิคมอุตสาหกรรมประเทศไทยกูใช้แรงงานสองประเทศแรงงานผู้เชี่ยวชาญในการประกอบอยู่ที่ประเทศไทยขณะเดียวกันแรงงานราคาถูกเนี่ยที่ เสียบนู่นเสียบเนี่ยอยู่ที่ประเทศเขมรกูก็เลยทำ รับจ้างสองประเทศเลยแล้วกูก็จะเอาคอรถเนี่ยไปขายอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นกูก็เลยขอแรงมึงน้อยเขาก็พูดประมาณนี้นะคะแล้วก็คุณพลเอกณัฐพลนาคพนิชแกก็เลยโอเค อาริกาโตเซมากุเตะมึงเตะมากูเตะไปโอเคเตะเข้าปากมาไปเลย something like that ประมาณนี้ โอเคนะอ่ะใครมีใครจิ้มหมวกฉันหรือยังเจ๊เอาหมวกไปก่อนหมวกเหลือกี่ใบวะ หมวกเหลือกี่ใบ อ่ะจิ้มไปค่ะ เธอถ้าใครอยากจะนะคะให้หน้าเนี่ยนุ่ม นะคะหน้าดี moisturizing และ moisturizing and anti aging ของดรมัลลิกาคือทำให้หน้าดรมัลลิกาดูใสมากฉันจะบอกให้ใสไปไหนหน้าพี่ปองใสมากนะฉันจะบอกให้ moisturizing ดรมัลลิกาและอีกอันหนึ่งคือ นะคะตัวของมาร์กหน้าดรมัลลิกาเลิศมากสองตัวนี้เธอเลือกเลยจะเอาตัวใดตัวหนึ่งก็ได้หรือจะเอาทั้งสองตัวก็ได้ Sleeping Mask ดรมัลลิกาเลิศมากนะ Sleeping Mask เนี่ยคือ Sleeping Mask อธิบายคำว่า Sleeping Mask ไม่อธิบายช่วยอธิบายคำว่า Sleeping Mask ให้พี่หน่อย Sleeping Mask เลิศมากอ่ะ Sleeping Mask ฉันปักตะกร้านะเธอรู้ไหม Sleeping Mask ของฉันนะคนเนี่ยซื้อมาแบบซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปมาใหม่ๆแบบ New Arrival ของดรมัลลิกานะตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะเก้าทับเก้า ซื้อสองกระปุกแถมหนึ่งกระปุกซื้อสองกระปุกแถมหนึ่งกระปุก Sleeping Mask ดรมัลลิกาคือเป็นตัวมาร์กหน้ากระปุกเขียวของดรมัลลิกาแต่ว่าตอนนี้มีระหว่างนี้เราจะขายกระปุกน้ำตาลแต่ตัวข้างในเหมือนกันหมดนะคะเอ่อเธอเอากระปุกเขียวฉันมาสิ Sleeping Mask ดรมัลลิกานะจ๊ะทุกคน หยิบมาตรงไหนนะ
มันไม่มีอะตรงนี้
เออ Sleeping Mask Sleeping Mask ดรมัลลิกานะคะมันจะอยู่ในกระปุกเขียวนะทุกคน เธอก็แกะสิจ๊ะ เออ มันยังไม่หมด หนอ อ่ะทุกคน Sleeping Mask เนี่ยกระปุกข้างในจะมีขวดเขียวแล้วก็จะมีขวดน้ำตาลแต่ล่าสุดตอนนี้เราจะขายขวดน้ำตาลก่อนนะคะคือกล่องเขียวเหมือนเดิมแต่ว่าขวดข้างในจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ย original ของเราจะเป็นกระปุกเขียวแต่บังเอิญว่ากระปุกเราหมดคือไม่ใช่ว่าหมดหรอกคือมันมากระปุกเนี่ยเราต้องหลอมมาจากต่างประเทศเลยเพราะว่าเพื่อที่จะเก็บรักษาอุณหภูมิของของของสารสกัดเรานะคะทีนี้ Sleeping Mask เป็นอย่างไรอันที่หนึ่ง มันจะทำให้หน้านุ่มภายในคืนเดียว sleeping คือหลับหลับแล้วก็มาร์กมาร์กเสร็จแล้วปุ๊บตอนเช้าอาบน้ำล้างหน้าทีเดียวเลยแล้วผิวจะนุ่มมากแล้วมันจะทำให้สารสกัดที่มีอยู่ทั้งหมดทั่วโลกเราเอามารวมอยู่ตรงนี้นะคะสารสกัดนั้นมีอะไรมี complex จากประเทศญี่ปุ่นอยู่ห้าตัวซึ่งสารสกัดที่มันเป็น complex จากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันจะช่วยทำให้หน้าเนี่ยนะคะ รูขุมขนกระชับแล้วก็ขณะเดียวกันรูขุมขนเล็กลงแล้วสารสกัดทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอิงเฉินพุทราญี่ปุ่นแล้วก็มันเบอรี่ญี่ปุ่นแล้วก็อะไรต่างๆหลากหลายประมาณห้าตัวตัวนี้จะเป็นสารสกัดที่ทำให้หน้าเนี่ยนะคะกระจ่างสว่างใสไร้ฝ้ากระจุดด่างดำใช้ไปคืนสองคืนสามคืนสามคืนมันจะไล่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 ฝ้าและก็จัดการตัวนี้นะคะกระชับรูขุมขนละหนึ่งจากนั้นจะมีคอลลาเจนอีกประมาณสามตัวจะทำให้หน้าเนี่ยฉ่ำน้ำจากนั้นจะมีสารสกัดจากดอกอาเลนดินซึ่งจะเป็นนะคะดอกลาเวนดินซึ่งจะมาจากตัวของดอกลาเวนเดอร์ป่าประเทศฝรั่งเศสสองตัวน่ะพอออกมาปุ๊บเนี่ยผิวจะฉ่ำน้ำนะคะผิวจะฉ่ำน้ำพอผิวฉ่ำน้ำเสร็จเป็นยังไงต่อพอผิวฉ่ำน้ำเสร็จหน้าเธอก็จะเด็กลงและนอกจากนั้นแล้วนะคะเวลาเธอมาร์กหน้าไปนะคะเธอไม่ต้องล้างออกเลยแต่ตอนกลางคืนนะคะหลับไปเลยพอเธอหลับไปเลยเสร็จปุ๊บตอนเช้าเธอล้างหน้าออกทีเดียวตัวนี้ลดมากเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทจากราคาแปดร้อยเก้าสิบไม่ขายขายเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทและถ้าเกิดใครกดมาสองกล่องแถมให้อีกหนึ่งกล่องท่านใด จัดไปเลยค่ะทุกคน ปัดไปเลยค่ะหมุดอยู่ตรงนั้นสั่งซื้อได้เลยค่ะ สั่งสั่งซื้อได้เลย สั่งซื้อได้เลยค่ะตัวอยู่ตะกร้าสิบนะจ๊ะ Sleeping Mask อยู่ตะกร้าสิบจ้ะอยู่ตะกร้าสิบแต่ถ้าเกิดใครอยากจะได้ซื้อสองแถมหนึ่งก็ไปอีกตะกร้าหนึ่งเดี๋ยวฉันจะปักหมุดให้ ถ้าใครอยากจะได้สองแถมหนึ่งนะคะมันจะมีตะกร้าสองแถมหนึ่งด้วยสองแถมหนึ่งมันเหลืออยู่ในสต็อกแค่สิบเอ็ด เซตเท่านั้นเหลืออยู่ในสต็อกแค่สิบเอ็ดเซตจ้าเชิญจ้า
น้ำตาลหมดเลย
ไม่ไม่ไม่เอามานี่มานี่ สองแถมหนึ่งนะจ๊ะใครซื้อมาสองกระปุกแถมให้หนึ่งกระปุกอาจัดไปค่ะใครซื้อมาสองกระปุกแถมให้หนึ่งกระปุกใครซื้อมาสองกระปุกแถมให้หนึ่งกระปุกจ้าจัดไปเลยจ้าอยู่ตะกร้าสิบตัวหน้าเด็กหน้าดีแล้วก็เธอ ตัวนี้เวลาใช้แล้วเนี่ยนะคะ ภายในไม่เกินเจ็ดวันเนี่ยตัวนี้เนี่ยคือมาร์กหน้าก็คือเป็นมาร์กหน้าไม่ใช่ moisturizing นะคะมาร์กหน้าคือมาร์กหน้ามันเป็น sleeping mask มาร์กตอนนอนพอตื่นมาแล้วล้างออกทีนี้ผิวจะได้รับการฟื้นฟูภายในคืนเดียวถ้าใครอยากจะฟื้นฟูผิวภายในเวลาเร่งด่วนพรุ่งนี้อยากสวยเลยอย่างเงี้ยใช้ sleeping mask ดรมัลลิกาหนึ่งน่าจะนุ่มลงทันทีสองเมื่อใช้ไปประมาณต่อเนื่องประมาณไม่เกินเจ็ดวันเนี่ยหน้าของคุณเนี่ยจะรูขุมขนเล็กลงคนเราเนี่ยน่าจะละเอียดรูขุมขนเล็กผิวละเอียดมันถึงจะสวยถ้าเกิดเธอรูขุมขนกว้างไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเธอจะไม่สวยน่าจะหยาบเพราะฉะนั้นจัดไปตัวนี้จะทำให้หน้าละเอียดผิวละเอียดแล้วก็รูขุมขนเล็กกระชับแล้วมันก็จะทำให้มีเมือกในผิวและมีคอลลาเจนเยอะมากและนอกจากนั้นยังมีนะคะตัวของสารสกัดตัวอื่นๆนะคะที่จะทำให้ผิวเนี่ยสวยมากทุกคน มันจะมีตัวนะคะน้ำแร่นะคะแล้วก็มี พี ซี เอ นะคะแล้วก็มีนะคะวิตามิน อี แล้วก็มี allantoin มีคอลลาเจนแล้วก็มี niacinamide หรือว่าวิตามินวิตามิน บี สามมี niacinamide หรือว่าวิตามิน บี สาม ด้วยแล้วก็มีนะคะไฮยาลูรอนสิบหกชนิดอยู่ในนี้ด้วยนะคะแล้วก็ผสานกันกับนะคะสารสกัดจากดอกคาโมไมล์แล้วก็ดอกลาเวนเดอร์หรือว่าลาเวนดินนะคะนอกจากนั้นแล้วก็จะมีสารสกัดสมุนไพรห้าตัวจากประเทศญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นกระปุกที่ทำไมถึงดีเร็วภายในคืนข้ามคืนเดียวหน้าทำไมนุ่มมากและดีมากเพราะว่ามันรวมสารสกัดที่ perfect นะคะในแต่ละที่แต่ละที่ทั่วโลกมารวมอยู่ตรงนี้มันเป็นนวัตกรรมจากร้านดรมัลลิกาช็อปนะคะเป็นนวัตกรรมของคณะทีมงานเภสัชกรแล้วก็ อาร์ แอนด์ ดี ของทางบริษัทของดรมัลลิกาซึ่งอยู่ที่โรงงานของดรมัลลิกาที่เราผลิตสกินแคร์แล้วโรงงานเรามี ไอ เอส โอ จากต่างประเทศและโรงงานของเรามีอายุประมาณ ยี่สิบสอง ปีแล้วนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเรื่องสกินแคร์ไว้ใจดรมัลลิกาสกินแคร์เรื่อง cosmetic ไว้ใจนะคะดรมัลลิกาคอสเมติกวันนี้ดรมัลลิกาช็อปจัดจำหน่ายให้หลากหลายมากมีทั้งหมดยี่สิบห้า item ตัวนี้กำลังขายดีมากถ้าเกิดใครอยากจะฟื้นฟูผิวในระยะเวลาเร่งด่วนคุณแม่จัดไปตัวนี้เลยค่ะมาร์กหน้าคืนเดียวและสวยได้ มันจะทำให้แป้งติดหน้าหน้าติดแป้ง นะ อุ๊ย มันจะทำให้หน้าเนี่ยหน้านุ่มแล้วแป้งก็จะติดหน้าหน้าก็จะติดแป้งแป้งกับหน้าจะกลืนกันเป็นเนื้อเดียวมันเลิศมากแม่